ครับพี่น้องครับ มาเจอไก่ แจ้สวยๆอีกครับ ตัวนี้จะออก สีทองเยอะนะครับตัวนี้ สายพันธุ์หูขาวนะครับ นี่มี2ตัวครับตัวนี้ เลี้ยงไว้ แข่งขันนะพี่นะเลี้ยงไว้แข่งนะ
ไม่ ขายครับ
ฮะ
ผมไม่เล่นแข่งครับ
เหรอ
ครับผม
เอาไว้ขาย
ครับผม
ตัวเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้2,000ครับ
ขาย 2,000 นะ 2,000 นี่ผมจะเอาเบอร์โทรลง YouTube ได้ไหม ให้เขาโทรหาแบร์
ได้ครับ
นะ แล้วเดี๋ยวค่อย เอาเบอร์โทรนะครับอีกทีหนึ่ง ใครสนใจตัวนี้ 2,000 นะครับ โอ้นี่ครับ 2,000 นะครับราคา 2,000 บาทนะครับ ไก่นี้อยู่ที่อำเภอกาบังจังหวัดยะลานะครับ สำหรับใครที่ อยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่ไม่ไกลจากอำเภอกาบังจังหวัดยะลาก็สามารถที่จะ ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไว้ นะครับก็ติดต่อ เป็นไก่แจ้ กำลังลูกหนุ่มครับดูแล้วเดือยยังไม่ยาวนะครับ เดือยยังไม่ยาวมาก 2,000 ผมว่าไม่แพงนะครับไม่แพง กับตัวนี้นะครับ ติดต่อกันเองนะครับซื้อขายกันเองดูเองนะครับดูเอง ผมเป็นผู้ส่งเสริม นะครับ เท่านั้นนะครับ ตัวไหนท่านดูตำหนิรูปพรรณเอง ดูตำหนิรูปพรรณเองนะครับ แล้วก็ติดต่อซื้อขายกันเอง นะครับ มี2ตัวครับ ตัวนี้ เปิดที่ 2,000 บาทครับตัวนี้ครับแล้วพาไปดูอีกตัวนึงครับ
คัน ยังไม่สู้
ครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่ง แบร์เขาก็จะขายนะครับแบร์ชื่ออะไรนะ
เองครับ
แบร์เฮงนะ แบร์เฮง ที่อำเภอกาบังนะครับ สามแยกดามา บ้านใกล้มัสยิด
เป็นพุทธ
ดามานะครับ
ชนไก่ชนปัตตานี
เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไว้ ตัวนี้ขายเท่าไหร่นะ ตัวนี้ 1,600 บาทครับ ยังใหม่อยู่นะครับยังใหม่อยู่ ไม่โกหกกันนะครับยังขันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นึกว่าอยากเป็นไก่ใหม่นะอะไรนะ ไก่หนุ่มอยู่เอายืน นี่ครับ สำหรับตัวนี้ 1,600 บาทครับ ติดต่อกันเองนะครับจำไว้นะครับเอาตัวไหนราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าพี่น้องไม่ไกลก็มาสามารถซื้อหาได้นะครับติดต่อกับทางเบอร์โทรที่ผมจะให้ไว้นะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ